คุณผู้ชมคงจำคุณโกตี๋เรดการ์ดได้
อืม
วุฒิพงศ์กฎธรรมคุณเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยเคลื่อนไหวทางการเมืองนะฮะแล้วถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะประกาศว่าผมไม่ใช่คนเสื้อแดงก็ตามทีแต่หลายครั้งก็คือมักจะสนับสนุนการทำงานของพรรคการเมืองถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอาล่ะทุกคนจำได้ว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์เข้ายึดอำนาจเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็แตกกระสานสั้นเซ็นแล้วก็หลบหนีถูกไหมฮะไม่มารายงานตัวด้วย
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ครับท่านพลตำรวจเอกศิวรารังสิตพรามนกุลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งปทุมธานีซึ่งเคยเป็นที่ตั้งสถานีวิทยุโกตี๋เรดการ์ดแล้วก็ไปควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคนดูแลบ้านชื่อว่า
นายธีรชัย อุตรวิเชียรวัย สี่สิบห้า
นี่
ปีค่ะ
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมฮะจากการตรวจสอบเพราะทางเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่ามีการซุกซ่อนอาวุธสงครามเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
วันนี้จากการตรวจสอบเรียบร้อยขอดูตอนตั้งโต๊ะแถลงหน่อยฮะอาวุธสงครามเรียงเป็นตับเลยเนี่ยนะฮะ
ยาบ้าจำนวนหนึ่ง วิทยุสื่อสารแปด
โอ้โห
เครื่องค่ะ เครื่องปั่นไฟ เครื่องขยายเสียง ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะคะ มีระเบิดมือ สิบ ลูก ปืนยาว ลูกซองนะคะ อีก เจ็ด กระบอก
เครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีมีดสั้นมีกระสุนปืนวันนี้เนี่ยก็มีการควบคุมตัวเนี่ยนะครับเจ้าของบ้านก็คือคุณธีรชัยคุณธีรชัยบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกเขยของบ้านนี้ประกอบอาชีพแค่ซ่อมไฟฟ้าของกลางสงครามอาวุธสงครามที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเป็นของโกตี๋นำมาฝากไว้หลังจากที่ม็อบราชประสงค์เนี่ยนะฮะของคนเสื้อแดงถูกสลายไปโกตี๋เนี่ยก็เอาของทั้งหมดมาฝากและตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่โกตี๋เอามาฝากเป็นอาวุธสงคราม โกตี๋หนีไปหลายปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าผมไม่รู้กับอาวุธสงครามเหล่านี้เพราะไม่รู้มาก่อนว่าที่ฝากน่ะเป็นอาวุธ นี่ทางตำรวจเองก็ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าสถานีวิทยุแห่งนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เคยเป็นวิทยุเสื้อแดงมาก่อนแล้วก็ถูกปิดออกอากาศโกตี๋ก็หนีไปเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเบื้องต้นคงจะมีเบาะแสอะไรถึงทำให้เจ้าที่เขามาทลายที่นี่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วจุดเนี้ย ถ้าคุณผู้ชมจำได้ เอาว่าก็มีรายงานข่าวเนี่ยนะที่เจ้าหน้าที่เขาบุกมาที่นี่ก็เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้
อืม
มีข่าวว่ามีการไปเขียนใน เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆของกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มในทำนองที่ว่าหมายจะปองร้ายนายกรัฐมนตรี
อืม
หมายจะปองร้ายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถูกไหมฮะ
ค่ะที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้อะ
เออแล้วก็เลยมีการขยายกันแล้วก็ไปพบว่าคนที่เขียนเนี่ยอยู่ทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็คาดว่าเป็นกลุ่มของโกตี๋
อืม
จนในที่สุดเนี่ยเอาล่ะมันก็ไปประกอบกับชุดสืบสวนของตำรวจไปพบว่าตอนที่ม็อบ วัดพระธรรมกายมีปัญหาเกิดขึ้นก็อาจจะมีบางกลุ่มนำอาวุธเข้ามาสร้างสถานการณ์วัดธรรมกายอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ปทุมธานี
ปทุม นี่ก็ปทุมเหมือนกัน
อืม
อันนี้ตามรายงานข่าวก็เลยบุกมาตรวจที่บ้านเก่าโกตี๋สถานีวิทยุเสื้อแดงก็เจออาวุธเหล่านี้ดังที่ปรากฏวันนี้ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับพลโทอภิรัชต์คมสมพงษ์ท่านก็บอกเนี่ยนะครับว่าภายในบ้านโกตี๋เนี่ยก็เจออาวุธให้ดูเต็มๆจอเลยก็ได้นะฮะเมื่อกี้ขอดูอาวุธหน่อยก็แล้วกันเห็นบอกว่าเป็นจำนวนมากแล้วก็ยังพบเอกสารเนี่ยนะครับที่มันไปเชื่อมโยงกับกลุ่มการเมืองด้วยรอการขยายผลส่วนที่ว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะไปป่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่ตรวจค้นวัดพระธรรมกายหรือปองร้ายนายกรัฐมนตรีหรือไม่เอาเป็นว่าตรงนี้หากมีความชัดเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รายงานข่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าโกตี๋เองเนี่ยก็คือเปิดเวทีเสื้อแดงในสมัยที่มีม็อบการชุมนุมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโกตี๋ก็หลบหนีไปแล้วก็คาดว่าอยู่ที่ลาวจนกระทั่งมีข่าวว่าตอนนี้มีการระดมอาวุธกันเข้ามาเพื่อจะมาสร้างสถานการณ์แล้วก็โยงสู่ปมธรรมกาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยนำมาสู่การตรวจ
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าจำได้อีกก็คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเราเองเนี่ยเจรจากับทางการลาวจำได้ใช่ไหม
จำได้ขอขอ
เพื่อจะขอให้ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนที่ไปเปิดวิทยุแล้วก็ส่งคลื่นสัญญาณโจมตีสถาบันซึ่งตอนนั้นเป้าเนี่ยตามรายงานข่าวก็คือโกตี๋
โกตี๋
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอ้าวคงจำกันได้แหละนะฮะถ้าพูดถึงโกตี๋คอการเมืองคงจำกันได้ดี
ค่ะ